สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่อยู่ในใจคนที่คุณเอ่อไม่ว่าจะมีสถานะยังไงใด ๆ ก็แล้วแต่เนาะตัวเขาเนี่ยส่องคุณไหมนะคะส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูด้วยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กันก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะคะ หรือตัวคุณเป็นยังไงหรือว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะอ่ะดูกันเลย ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาเด้อแม่หมอกระต่ายโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างในทุกๆคลิปนะคะอ่ะ The Runner มีคนเคยวิ่งหนีนะ และตอนนี้ก็ไม่อยากจะวิ่งแล้วหรือเปล่านะคะ มีคนวิ่งหนีแล้วก็มีอีกคนนึงวิ่งไล่ แต่การวิ่งหนีไปเนี่ยก็วนกลับมาที่เดิมแหละ เพราะว่าเหมือนกับไปข้างหน้าไม่ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมอ่ะวันนี้ก็เลยเหมือนเป็นการแบบ หยิ่งใส่กันหรือเปล่านะคะ ต่างคนต่างก็มี เอ่อ มีเขาเรียกอะไรนะ เขตแดนเส้นกั้น มีการบริ้วกำแพงใจใส่กันเนาะ มีคนหนึ่งที่อยากจะได้ความสัมพันธ์แต่ว่า ไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมที่จะคอมมิตหรือว่าไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้ง เกินไป เพราะอาจจะเคยเจ็บปวดหัวใจมาก่อนหน้านี้ ก็เลยเลือกที่จะไม่พูดความรู้สึก เลือกที่จะไม่พูดความจริง แต่ก็หนีไปจากความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้นะคะ เป็นการตีกันกับตัวเอง ตีกับความรู้สึกของตัวเอง เป็นการหันหลัง แต่ก็ ไปไม่รอดสักที เป็นคุณหรือเป็นเขาไม่รู้ อ่ะ คราวนี้มาดู พลังงานกันดีกว่า พลังงาน มีคนในความสัมพันธ์นี้ต้องการความชัดเจนแล้วก็ความยุติธรรมนะคะ ตัวคุณเป็นยังไง ตัวเขาเป็นยังไง ขอพลังงานของคุณค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของคุณเนี่ย มีความรู้สึกนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่คนเดียวหรือคุณจะ อ่ะ เห็นความรู้สึก แต่เป็นความรู้สึกที่แฮงเอาไว้นะคะ ไม่มีการเดินหน้า ไม่มีการถอยหลัง ก็รักยังไงก็ยังรักอยู่อย่างนั้น แต่ไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรือ อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเขา แต่เป็นคุณที่อยู่นิ่งๆ แล้วก็ เลือกที่จะไม่คุยนะคะ คุณอาจจะปิดกั้นเขา ไม่พูดไม่คุย ปิดกั้นความรู้สึก ที่จะบอกความรู้สึก เพราะคนคนนี้เนี่ย ทำให้คุณสับสนก็ได้ วันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้ คุณก็เลยปล่อยเขาไป แต่วันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาทิ้งคุณไม่ได้ ไปจากคุณไม่ได้ ไม่มีคุณไม่ได้ ขาดคุณไม่ได้ก็วนกลับมา ตัวคุณอาจจะคุ้นชินกับความรู้สึกแบบนี้ที่เขามีหรือว่านิสัยที่เขามี มันเลยทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้สนใจกับการกลับไปกลับมาของเขาแล้วนะคะ ให้เขาได้ ไปจัดการอารมณ์ของตัวเอง ตัวคุณก็ไม่วิ่งพล่านตามเขา คุณอยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของคุณ เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้นะคะ ไม่พร้อมหรือมีสัญญาณที่ไม่ดีคุณก็จะไม่ปล่อยความรู้สึกนั้นออกไป หรือว่าไป entertain ความรู้สึกให้กับคนคนนี้ มองดูว่าคุณเองก็ ถามว่ามีหัวใจไหมมีนะ ความรู้สึกยังมีอยู่มาก แต่ ใช้เหตุผลเป็นหลักนะคะ ก่อนที่จะใช้ความรู้สึกคุณใช้เหตุผลเป็นหลัก คุณ think แบบ logic มีแผนการในชีวิตคิดอย่างอื่นนะคะ คิดเรื่องอื่นในชีวิตด้วย คราวนี้ตัวเขาเป็นยังไง ขออนุญาตหน่อยค่ะ นั่นไง ตัวเขานะคะ ในตอนนี้ที่เคยวิ่งหนีคุณ แล้วก็วิ่งกลับมาที่เดิมเนี่ย เพราะว่าเสียใจ เสียดาย ตัดใจไม่ได้ ตัดจบไม่ลงนะคะ ยังมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อืม แต่ถามว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองไหม เขาเองก็เคยมั่นใจแหละว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาตัดคุณแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอตัดไปไปอยู่กับตัวเองจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันขาดอยู่หนึ่งถ้วยนะคะ มันไม่เติมเต็มอ่ะ มัน lacking นะคะ มันทำให้เขาไม่มั่นใจในความรู้สึกที่ว่าคุณมีผล เขาเพิ่งจะมา เขาไม่อยากยอมรับว่าคุณมีผลต่อใจเขา เพราะการที่คุณมีผลต่อใจเขาอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกขาดแคลน นี่ไง หนึ่งถ้วยที่เขาขาดอ่ะ อยู่ที่คุณ ต่อให้เขามีอะไรมากมายกว่าคุณนะคะ มีคนรัก มีคนรายล้อมเขา มีหน้าที่การงานที่ดี มีชีวิต ส่วนตัวที่ดีอ่ะ แต่เขาก็จะรู้สึกขาดเสมอ เพราะหนึ่งถ้วยที่คุณถือ เพราะหนึ่งถ้วยที่ขาดไปอ่ะ คือคุณที่ถือเอาไว้ คุณไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าเขาเลยนะ แต่ตัวคุณมีสิ่งหนึ่งที่เติมเต็มเขาได้นะคะ นั่นมันทำให้เขาเลยแบบสับสนว่าเขาจะไปหรือจะ พอไปแล้วก็ไปไม่ได้ก็วนกลับมาอยู่ดีนะคะ อืม เขาอยากรู้เหมือนกันแหละว่าอะไร ที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้กับคุณ อะไรที่มันยังค้างคาทั้งที่จริงๆเนี่ย คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคเขาก็ได้ คุณอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่เขาต้องการก็ได้ แต่คุณเป็นคนที่ถือคีย์ คีย์หลัก keyword ถือกุญแจสำคัญในมือเอาไว้ เพื่อช่วยคนคนนี้ปลดล็อกนะคะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีความเป็นเนื้อคู่ soulmate twin flame อะไรก็ว่าไปเนาะ พอดูแล้วเนี่ย ต่อให้คนคนนี้จะมีทุกอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้มีครบ ทุกอย่าง เพราะหนึ่ง หนึ่งถ้วยยังขาด แล้วก็คนที่ถือเอาไว้คือคุณนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่า ณ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง แล้วเขาเนี่ยมาส่องคุณหรือเปล่า เขาเป็นใครได้บ้าง เขาเป็นธาตุน้ำนะคะ ที่เห็นเนาะ ส่วนคุณก็ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ แต่คุณดูแบบ คุณดูเอาอยู่ คุณดูอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ไม่วิ่งตาม คุณมีสติมากกว่า ตัวคนคนนี้ยอมปล่อยวางแล้ว ต่อต้านจนรู้สึกว่าโอเค ปล่อยวาง ปล่อยวางให้ตัวเองรู้สึกจริงๆว่ารู้สึกยังไง จากที่เคยปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีคุณก็ได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ณ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะรู้สึกแล้วว่าเขาขาดแคลน แล้วเขาก็เสียดายคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาสนใจคุณนะ อยู่ๆเขาก็เบนหัวเรือกลับมาแล้ว อยู่ๆก็สนใจคุณขึ้นมา เขาสนใจเพราะเขารู้สึกอะไรบางอย่าง นั่นก็คือความเสียดาย จากที่เคยวิ่งหนีไปนะคะ อยู่ๆก็เบนหัวกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายอะ ถ้าทิ้งความสัมพันธ์นี้ไป หรือว่าพยายามไปแล้ว แต่มันไม่เต็ม มันไม่เติมเต็ม ก็เลยต้องวนกลับเข้ามา นั่นก็หมายความว่าคุณมีบางอย่างที่เขาต้องการนะคะ มันเลยทำให้เขานะตอนนี้รู้สึกว่าเขาอยากจะประนีประนอม อยากทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็ค่อนข้างสนใจในความเป็นคุณบางอย่าง หรือความเป็นคุณนะตอนนี้ คาแรคเตอร์บุคลิก หรือผลงานบางชิ้นบางส่วน หรือเหตุผลหรือคำพูดบางอย่าง ของคุณไปสะกิดใจเขา แล้วมันทำให้เขาอยากจะคุย อยากจะต่อรอง อยากจะเคลียร์ใจนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีก เขามีใจไหม เขารู้สึกยังไงหรอ เขารู้สึกว่าคุณเงียบ คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วคุณก็ดูมีความสุขด้วย เขาสงสัยว่าคุณมีความสุขได้ยังไง ในขณะที่เขามีทุกอย่าง เผลอๆเขามีคนรักใหม่ด้วยแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Judgment เนาะ เหมือนเขาเปิดเผย เขา เขาบอกให้คุณรับรู้ด้วยซ้ำไปว่า เขามีคนใหม่แล้วนะ เขาไม่ได้สนใจคุณแล้วคุณไม่ต้องรอเขา เขาอาจจะพูดกับคุณแบบนี้ก็ได้ แล้วคุณก็เฉยๆอ่ะ เออ แล้ววันเวลาผ่านไป คุณก็ใช้ชีวิตของคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ ไม่ได้วิ่งไล่ตามเขา คุณรับทราบว่าเขามีคนอื่นแล้ว แต่คุณกลับมีความสุข ในขณะที่คุณมีความสุข แต่เขารู้สึกว่าเขาขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ เออ คนคนนี้รู้สึกขาดนะคะ สิ่งที่ขาดก็คือคุณนั่นแหละ แต่เขาแค่ไม่อยากยอมรับมัน อ่ะ เขาส่อง เขามองคุณไหมนะตอนนี้ เขามองหรือเขาส่องคุณไหมคะ เขาแอบมองแอบส่องคุณไหม แล้วเขารู้สึกยังไง เขาแอบมองแอบส่องคุณไหม คนคนนี้ ไม่ใช่แค่ส่องหรือมองอย่างเดียวนะ การที่เขาวนกลับไปส่องหรือมองคุณเนี่ย เพราะเขาคิดถึง นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ ย้อนกลับไปในคำพูดเดิมๆ ที่มันยังก้องอยู่ในหูของเขานะคะ เกี่ยวกับคำพูดของคุณ มันทำให้เขานึกถึงอดีตอะ แล้วเขามองว่าอดีตที่ผ่านมากับคุณอะ มันไม่ธรรมดาเลย มันผูกพันกัน ไม่ว่าคุณกับเขาคนนี้จะจบกันไปนานแค่ไหน แต่เขายังรู้สึกว่าคุณยังอยู่กับเขาณปัจจุบัน คุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ เขาส่องคุณอยู่แล้วแน่นอนแหละ เขาอาจจะแอบมาดูคุณ แอบขับรถมาดูคุณที่บ้านก็ได้นะ เออ หรือว่าแอบกลับไปที่เดิมๆ ที่แบบว่าคุณกับเขาเคยไปด้วยกัน เผื่อว่าจะไปเจอกัน ไปเจอคุณแบบ อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วเห็นคุณอะไรประมาณนั้น อยากรู้อยากเห็นแหละว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะดูแล้วคุณดูจะ เงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ คุณไม่ ไม่หือไม่เอือเขา ไม่ว่าชีวิตเขาจะอัปเดตยังไงก็ตาม คุณไม่สนใจไม่ตามส่อง ไม่สอบ ไม่สืบ ไม่ส่งข้อความด้วย คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็อยู่ในความเงียบ ความเงียบของคุณมันชัดเจนว่าคุณมีความสุขดีอ่ะ มันไม่ใช่ความเงียบที่เขารู้สึกว่าคุณ คุณพ่ายแพ้หรือว่าคุณสูญเสีย แต่เป็นความเงียบที่คุณค่อนข้างแฮปปี้กับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ เออ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากรู้อยากเห็นอยากส่องชีวิตของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยพยายามไปข้างหน้า แต่กลับรู้สึกว่ายิ่งเสียใจยิ่งถดถอยนะคะ ขออนุญาตขยับกล้อง อ่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เวลาที่เขาส่องหรือว่าได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงบ้าง เขารู้สึกว่าชีวิตคุณโฟลว์จัง คุณมีใครใหม่ไหม หรือว่าคุณจะเดินทางไปไหนหรือเปล่า หรือคุณจะไปไหนอีกไหม หรือเขาสงสัยว่า เส้นทางชีวิตของคุณถัดไปอ่ะดูน่าตื่นเต้นจัง เหมือนคุณกำลังมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอยู่นะคะ ซึ่งเขาไม่รู้ได้ว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นหรือมีใครกำลังเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณหรือเปล่า คุณดูตื่นเต้น คุณดูสนุกสนาน คุณดูมีอะไรเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในชีวิต ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเซ็งอะ ทำไมคุณถึงมีชีวิตที่ดีในขณะที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เติมเต็ม เขารู้สึกว่าคุณพร้อมเนาะ พร้อมที่จะเป็น คนรักให้กับใครสักคนหนึ่ง เขามองว่าคุณอะ ดูแต่งตัวดี ดูแล้ว การแต่งตัวของคุณดูสบายๆ ดูน่าทนุถนอม ดูแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เออ เป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วสบาย ดูเป็นเฟมินีนอะ อืม ดูแล้วเหมือนแบบคนพร้อมที่จะมีสามี คนพร้อมที่จะมีครอบครัว ดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้ว nurturing นะคะ อืม เขารู้สึกยังไงเวลาที่ส่องมาแล้วเขาก็คิดไปเรื่อย คิดว่าคุณมีคนอื่นแล้วหรือเปล่า คุณมีแฟนแล้วไหม คุณคบกับใครไหม หรือตอนนี้เนี่ยคุณวางแผนอะไรกับชีวิต อยากมีลูกมีเต้ากับคนใหม่ๆแล้วหรือยัง พอยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาโดนปฏิเสธ นะคะ เขารู้สึกว่าเขา พลาดโอกาสนั้นแล้วก็ รู้สึกเสียใจ ท้ายที่สุดเขาก็รู้สึกว่าเออเขาคุณทำให้เขารู้สึกเสียใจกับความนิ่งเฉยกับความเป็นคุณ เขามองว่าคุณน่าจะมีอะไรให้น่าสนใจ ในตอนนี้โดยที่ สิ่งนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลย แล้วก็สิ่งนั้นแหละทำให้เขารู้สึกเศร้ามากๆนะคะ แล้วก็เสียใจที่ไม่ได้เลือกคุณในวันนั้น คนคนนี้อยู่กับความรู้สึกเสียดาย แล้วก็เสียใจ อ่ะ เขามีโอกาสไหมที่จะส่งข้อความหรือว่าทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคุณ ไม่ชัดเจนเลยค่ะ คนคนนี้ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อไป เขารู้สึกแค่ว่าเขาอยากอยู่คนเดียว อืม ถามว่าเขาอยาก take action หรือว่าลองเริ่มต้น หรือว่าอยากเข้าหาคุณไหม ก็อยาก แต่ใจนึงเขาก็รู้สึกว่าเขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธ เพราะงั้นเนี่ยเขาอยู่โสดๆแบบนี้ไปก่อนดีกว่าไหม แล้วค่อยคิดวางแผนหรือว่าหาวิธีการ หรือถ้าได้รับสัญญาณอะไรจากคุณน่ะ แบบเหมือนยิงพลุขึ้นฟ้าว่าเออเข้ามาได้อะ ตัวเขาคนนี้ถึงกล้าที่จะ take action หรือว่ากล้าเข้าไปลอง แต่เขาก็แอบมีความหวังว่าคุณจะยังมองมาที่เขา ณ วันหนึ่งที่คุณอาจจะโสด หรือถ้าคุณโสดจริงๆนะคะ แล้วคุณส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ตัวเขาก็อยากจะเข้ามา แล้วก็ลองดูสักครั้งเหมือนกันในในการที่จะแบบคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ณตอนนี้ยังมองไม่เห็นความชัดเจนหรอกว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน อยากเป็นแฟนหรืออยากเป็นอะไร ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าอยากจะลองเริ่มต้นหรือว่าคุยหรือว่าได้ ได้ ได้มีการ ปฏิสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ intention ของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณเนี่ย ในตอนนี้ที่เขามองย้อนกลับไปหลังจากที่เขาส่องคุณแล้วเนี่ย เขารู้สึกยังไงคะ เออ เขาอยากเริ่มต้น อยากคุย อยากพูด อยากสานสัมพันธ์ อยากจริงใจนะคะ อยากมีกันและกันอยู่ในชีวิต อยากกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืม แต่ตัวเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันดูแปลกๆ หรือตัวเขานั่นแหละทำตัวแปลกๆนะคะ เออ ทั้งที่ก็อยากจะทำแบบนี้ แต่เขามองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยัง มันยัง official ไม่ได้ ถ้าเขายังมีนิสัยแบบ sneak แอบทำ แอบคนอื่นมา แอบแฟนตัวเองมาคุยกับคุณ มองว่าคนคนนี้ก็กลัวนะคะว่าตัวเองจะถูกจับได้เนาะ เขาก็เลยอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงในการที่จะแบบว่าเดินหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือเขา พอมานั่งคิด นั่งนึก ย้อนไปก็มารู้ได้ว่าตัวเองนี่แหละคือคนที่ทำลายความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะ แล้วจะมาเริ่มต้นมาคุยอ่ะ ก็คงต้องใช้เวลา หรือคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้เชื่อใจอะไรเขาอีกแล้ว ความเชื่อใจหรือความเชื่อมั่นของคุณที่มีให้กับเขาเนี่ย เขามองว่า คุณน่าจะไม่เชื่อ อืม แล้วก็เขานั่นแหละเป็นคนที่พังทลายความเชื่อใจความไว้ใจของคุณที่มีกับเขานะคะ แต่ว่าถามว่าเขาอยากวนกลับมาไหม อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณอีกครั้งหรือเปล่าแน่นอน อยากขอโทษด้วยนะคะ แต่คนคนนี้อาจจะใช้เวลานานอีกสักนิดนึงแหละ ในการที่เขาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือแม้กระทั่งปรับ ปรับอารมณ์ความรู้สึกอะ เพราะดูแล้วตอนนี้เหมือนเขาจะจมอยู่กับความเสียดายเสียใจมากกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากที่เขาส่องคุณแล้วเนี่ย น่าจะยังไม่มีการ take action ใดๆ แต่ อาจจะเป็นช่วงของการได้คิดแล้วก็ทบทวนนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องนี้หรือความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ และสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้และสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรในสถานการณ์นี้และความสัมพันธ์นี้ที่เกิดขึ้น ไพ่อยากแนะนำอะไรกับสถานการณ์นี้คะ Beware of codependency ให้ระวังความสัมพันธ์ที่ดูเย็นชา ดูพึ่งพา เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้างกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ณปัจจุบันหรือเปล่า ให้ดูสัญญาณเตือนดีๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ได้ไม่พร้อม แสดงว่าตัวคนคนนี้ก็ยังไม่ใช่ไม่ได้ไม่พร้อมนะคะ ก็ อยู่ในพื้นที่ของคุณไปก่อน ชะลอความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนนะคะ อืม อาจจะยังไม่ต้องปิดตายในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ว่าให้ดึงพลังงานทั้งหมดมาที่ตัวคุณเอง อยู่กับตัวเองนะคะ ให้ใช้ชีวิตในแต่ละวันได้โดยที่เราไม่ ไม่รู้สึกว่าอยากจะให้เขารู้ ไม่ต้องรู้สึกว่าอยากจะให้เขามารับรู้หรือ เอ่อ ต้องมีเขาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะ อืม ถ้าคุณวันไหนที่คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณทำโน่นทำนี่แล้วคุณ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณต้องนึกถึงเขาเลย นั่นหมายความว่าคุณดึงพลังงานของตัวเองกลับมาได้แล้วนะคะ แต่ก็ให้ยินดีเถอะกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น เพราะนั้นตอนนี้ ตอนนี้คนคนนี้ก็กำลังจมอยู่กับความเสียใจเสียดาย ที่พลาดโอกาสนั้นกับคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย nothing has been gone wrong ถูกต้อง ไม่มีอะไรที่พลาด คุณไม่ได้พลาด แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ในการที่คุณกับเขาแยกกัน หรือการที่คุณกับเขาอยู่ในจุดที่คุยกันไม่ได้หรือประสานกันไม่ได้เนี่ย เป็นเพราะว่า คนคนหนึ่งอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ได้รับบทเรียนนะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในบทเรียนขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ จากนี่แหละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ ตัวคุณเองก็ อยู่ใน track ในเลนของคุณนะคะ มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายในชีวิต ตัวเขาเองเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไปจัดการตัวเอง เขาก็วิ่งไล่ตามคุณมาได้เอง ท้ายที่สุดแล้วไปเจอกันที่เส้นชัยดีกว่านะคะ แล้วก็นั่นหมายความว่าถ้าคุณถึงเส้นชัยแล้วเขาตามมาถึงหมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายเป้าประสงค์ แล้วก็ศีลได้เสมอกันแล้วนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากดูตัวแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ